สวัสดีค่ะป้าสา ล้างเมีย สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซีกกอกนะคะ หน้าดำค่ำเครียด วิ่งไปวิ่งมา
ถึงเวลาแล้วบนเหลือ
ถึงเวลาบุญเหลือบุญรอดเข้าคอกแล้ว
เข้าคอก
นายห้อยนายห้อยจะพาไปบุงบอก ไปก่อนเพื่อน <laughs> ไปก่อนไปก่อนเพื่อนเหรอ
ไปตีตูดนะย่านะ
อ่า อ่ะ
น้องหมิวก็เตรียม
เตรียมตีตูดมาใช่ไหม
จ้าไผ่ละสิไปจูงไผ่เอ้า
เอาเดี๋ยวจูงเองเดี๋ยวจูงให้
ย่าตีตูดไง
ตีตูดแล้วถือกล้องตีตูดหรือจะถือกล้องไม่มีคนถือกล้องให้
เดี๋ยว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 
สามกล้องเลยนู่นน่ะ
มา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 
ได้ได้ได้มามานึกว่านึกว่าจะให้ย่าจูงแล้วตีตูดให้
เอาค่ะ
อ่าได้เลย ป้าหอมมาจากไสนี่
โอ้เลขานี่
เลขาไปป่า
เลขาแล้ว ตีตูด วันนี้น้องหมิวนะคะมาลุ้นกันว่าน้องหมิวจะ จูงงัวได้ไหม ป้าดาไปไหนแล้ว
อันนี้คือ โทรศัพท์หนูซูมระดับสอง
อ๋อแกไป
นี่คือซูมระดับสาม
อ๋อเครื่องใหม่นี่เนาะ
โฆษณาให้หน่อย เอฟ ซี บอกว่า เอฟ ซี บอกว่าน้องปูไปถ่ายวัวให้ดูหน่อยนะ ไอ อะไรนะโทรศัพท์ใหม่สวยๆนะเว้าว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 เว้า
อะไร
ไปล่อแล้ว
งัวทักทายนักเรียน ทักทายนักเรียน
เห็นไหมเดินรู้รู้แล้วรู้แล้ว
ไปไปโอ้ยคล่องเลยคล่องเลย คล่องเลยพี่ใหญ่ คล่องเลย
ฝนจะตก
คล่องแล้วพี่ใหญ่คล่องแล้ว
หัวค่ำเมื่อเอาวิ่ง
เอาเอาวิ่งแล้วเอาวิ่งกับลูกเสือทำไมเลยนะ <laughs> เอาเอาเอาวิ่งทำไม ไปไปไปเข้าข้อเข้าข้อไปไปไป ตอนนี้นะคะนายฮ้อยนะคะกำลังเอางัวเข้าคอก หานายฮ้อยไป
นี่แหละอยู่ขวางหน้าเนี่ย
ไปนายฮ้อย
ว่าแล้ว
มันกลัวมันกลัวรถมันกลัวรถ เออมันกลัวรถเดี๋ยว
ไปไปไป
คือได้ยินเสียงปื้อมันจะกลัว
เดินมาเลยลูก โอ้กลัวขี้แตกเลยนะ
<laughs>
เห็นไหม
จริง
โอ้ย
ใส่ปุ๋ย เมื่อก่อนนะถ้าถ้างัวถ้า ถ้างัวถ้าควายอื้อนี่จะจองกองไว้เลยพรุ่งนี้ค่อยเอาเด้อกองนั้นพรุ่งนี้ค่อยเอาเด้อกองนี้
กินอะไรอ่ะ
แมงกุจี
โอ้
อ่า ใช่แมงกุจีจะมาอยู่แล้วก็เลยไปจองไว้กองนู้นกองนี้
อ่ะดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน เออเขาจะดื่มน้ำเลยประจำเลยนะ
ไม่ดื่ม
อ้าวไม่ดื่มบอก
ไปแล้วไป
ไป
อ้าวไม่ดื่มอันนี้ไม่ดื่มอ้าว
ไป ไป
อ้าวเขากลัวรถอยู่เขา
ไป
กลัวรถนักเรียน
ตบตูดหน่อยตบตูดหน่อย
กลัวรถนักเรียน
อ้าวทำไมไม่กินให้มันหมดล่ะลูกเอ้ยเกี่ยวมาให้ตั้งเกาเงื่องไกล
ไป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 
อืมบ้านลุงเต่าโน่น
มื้อนี้ไอ้ชาร์จแบตไฟได้เปิดสวิตช์ไฟหรือเปล่า
อืม เปิดอยู่
วันนี้ต้องเปิดให้เรียบร้อย
เปิดอยู่เดี๋ยวย่าถือเอาขึ้นไป
บ่แม่ คือย่าน่ะไปเสียบชาร์จมื้อนั้นน่ะ
แม้เราไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟ
แต่ว่าบ่ได้ซื้อไปสวิตช์
<laughs> ไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟ
แต่ว่าชาร์จอยู่เบิดมือเบิดเวน
แมน
ยังสี่แล้วเขาว่าสว
สวิตช์ไฟไม่ได้เปิด ใช่
ไปละดุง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 ไปละ
เอาเดี๋ยวย่าถืออันนั้นก่อนถือเอาหลอด
เอาไป
ภาพแบบนี้มีที่เดียวในโลกนะฮะ
ไฟก่อนถือให้เรียบร้อย
วัวสองตัว
โอ้โอ้โอ้
คนเจ็ดคน เข้าบ้านน้องเข้าบ้านแล้ว
มา ไปข้างหลังนู่น
เร็วเข้าบ้านเร็ว
ไป เอาถือไม้อันหนึ่ง
แปะแปะแปะไป
เอาสิไปเดินข้างหลังไล่ควายสิไล่วัว โอ้ยก็นั่นแหละอันเล็กๆนั่นแหละ ถือไปเป็นพิธี
จะไปเป็นพิธี
ไปมาแล้ว เออ นั่นแหละนั่นแหละเออไป
เอาไปไป
ไปถือไปโอ้ยถือก็ไม่เป็นนะทีนี้
เออนะเอ้า
เออเออไปข้างหลัง ไป
ให้เข้มเข้มข้นหน่อยตึงตึง
ไป
<laughs> ตึงตึงว่าสันวะ
แรง
อย่าไปอยู่ตรงขามันนะ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
ตึงตึงว่านะ
ไปไป
ขึงขังขึงขัง
คึงกัง
โอ้ดูทางนี้ก็สามช่องนะ เอฟ ซี ดูนะพี่น้อง โอ้ดูสามช่องเลยนะพี่น้อง
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอยู่ใกล้เออขาขาขา
ช่วยดิช่วยหน่อย ดันตูดหน่อย
ขาเขาเตรียมไว้แล้วหมีระวังขานะ
เออขาเด้อ
เด้อคึงขังเออ
เฮ้ย
มันจ้องอยู่นะไอ้บุญเหลือไอ้บุญรอดนั่น
ไปไปไปขึงขังขึง
แม่ชื่อบุญเหลือลูกชื่อบุญรอดเออ
ไปไป ขึงขังแบบนี้
คึงขังคึงขังย่าบอกย่าบอกคึงขังนะหมิว
นะ
เอาเอาเอา
บุญรอดมองจ้องหน้าย่าชิแล้ว
เร็วเร็วเข้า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 เร็ว
ไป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 
ตีแม่หนูเหรอ
เออตีแม่หนูเหรอ
ตีแม่หนู
แล้วใครถึงบ้านเร็วเร็ว
พ่อเนี่ยบ้านเราปลอดภัยที่สุด
เออ ไปก็มา
ไป ก่อฟืนก่อไฟหลอดฟงหลอดไฟติดให้เรียบร้อย
หลอดไฟนี่ฝนตกไม่ได้ฝนตกทั้งวัน
เข้าแล้วเข้า
อืม
ปืนเตรียมมาแล้ว
เข้าแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
ไปไปไป
ฝนก็ตกตกเศร้า
นี่กำลังส่งเกลือมา
ๆอ๋อ ขังฮอตคน
ขังไว้เลย
ทางทั้งคนไว้
ขังเอ้า
<laughs> ลอดทางนู้นเลย
ออกได้ไหม ออกได้ไหม
ไปจะไปทางโน้น
รอทางนู้นแล้ว เอาแล้วเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลียถ้ามันเออถ้ามันอันนี้มันก็จะเลีย
ไหน
บอก
มันมันถ้าไม่ได้เลียแล้วมันก็จะ
ย่าเอามาแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เกลือแล้วยังนี่
ย่าเอามาเทแล้ว
เรายังไม่เห็นเขานี้เกลือเกลือเลยนะ
เอาไฟใส่
อืม
น้ำมา
สายไฟแล้วสายไฟแล้ว
ไฟมาน้ำมา ปลากินมด น้ำหมดมดกินปลา คนละเรื่องเลย
ไปเรื่อย
<laughs> คนละเรื่อง
อ้าวดาดา
เอามาแล้วเด้อวัวเข้าแล้วเด้อ
มาแล้วเขามาส่งน้องวัวนี่
ๆโอ้ไฟติดแล้ว
ถ้าห้อยบุญเห็นตะปูไหม
อันไหนอีกอันนึงอ่ะ
โอ้อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เนี่ยค่ะมาส่งน้องวัวเข้าเข้าเข้าคอกเข้าบ้าน
โอ้
มีไฟนะคะทุก
และฤดูโ
ได้ค่าน้ำทีนี้
คน
อน
มาส่งอย่างนี้เลย เอฟ ซี ดูบรรยากาศ
นะ
พาน้ำเอาแวะให้แล้วมันแต่มันไม่กิน
นะ
โอ้มันต้องมาไว้อีกกลางค่ำกลางคืน
อันนี้ อันนี้
บรรยากาศยาม
อยู่นะ
ไม่กิน
เย็น นะได้เวลาเข้าบ้าน
อืม
ถ้าไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันนี่แหละ ปะดา
ปาดาเอ้ยเขาเรียกแล้วปาดา
ไปมิวมิวไปเอาเอาเกี่ยวอยู่ในรถมาให้ย่าไปไปเกี่ยวหญ้า
นี่อันนี้เด้สะ
เกี่ยวหญ้าให้ก่อน
ย่าเพียบมาด้วยเหรอ
ถ้ามันไม่คือนั่นนะมันไม่คือฮอกกี้เอาเนาะเหรอเนาะ อืม มันหมุนอะไรเนี่ยมันไม่คือฮอกกี้เอาได้
มันหมุนบอก
อืมมันหมุน
เอ๊ะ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 ยาโอ้ยุง
มันเสียง ไปไปเกี่ยวเอาเดี๋ยวนี้เอา
ทำไมอ่ะ
มันหมุนเลย
มันมูนคืออะไร
มันไม่สวยมันเลอะเทอะ
อ๋อ
มันไม่เหมือนเราเกี่ยวด้วยถ้าเบิ่งเด้อย่าเกี่ยวเอาเด้อ มันจะไม่เลอะเทอะ
โอ้โอ้ ขานี้ก็ตั้งยาก
เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวชาชาเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยว แล้วร้องไงต่อ เป็นไปทั่วไปที่
นะพื้นที่สวนยางนะครับที่มีหญ้าสวยๆตรงนี้นะก็จะอยู่ห่างจากนะคอกวัวประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะฮะคุณผู้ชมนะ นะซึ่งทางเจ้าของเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับ
เขาบอกจะเกี่ยวได้เลย
เกี่ยวได้เลยนะครับ
แล้วเกี่ยวแล้วก็หุบไปทางอันนี้เลยวะ
เอาเอาเอามา
เอาไม่ได้ใส่ถุงเลยย่า ห่อเอาบ่
ใส่ใส่หรือจะไหน
เอาเขาบอกว่าเอาเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่ต้องเอาเอา
บ่แม่นหอบหอบเอาบ่
หอบหอบเอา
ใส่ถุง อ๋อใช้การหอบเอา
หอบเอาไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องยากแต่หอบเอาเท่านั้น
มันก็ได้น้อยสิย่า
ก็หอบเอาก็ได้อยู่ได้เยอะอยู่เดี๋ยวย่าเกี่ยวใช้ ถ้าเราเสียบแบบนี้มันจะได้สวยมันเสียบมันไม่ไม่สวย
อืม
ตรงนี้มันบังอยู่ กล้องย่าเสือ
เห็น
ถุงมือไม่ได้เอามาระวังมันจะไอ้นั่นนะมันมีคมนะดอกหญ้าพวกนี้มันจะมีคม มันจะอาจจะบาดมือเราได้นะคุณผู้ชม
ตัวนี้ก็บ่เอาไปก็เอาไป
เฮ้ย
ก็ข้ามไปเออไป แล้วว่าสว
ไอ้ใกล้ๆนะย่าไม่เอาแถวนี้ก่อนบอก ทำไมเดินไปสักไกลเชียวอ่ะ ฮะเดินไปไกลเกินไป
มันมันงาม
ก็มันไม่ถึงนั่น
ก็มันไม่ถึงปุ๊ถึงไหมมันซูมได้ถึงอะไรนะ
เออถึงดาวอังคารเดี๋ยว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 
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยจะจัดให้เอง
กล้องใหม่เขาหน่อยเสือ
เฮ้
เออ
ย
มันดีกว่าของเรานั่นน่ะ
เออ
เดี๋ยวจะซูมให้ดู
ของอินทิราหรือ
ของเขาก็ได้ร้อยเท่าของปุ๊นะของอินทิราก็ได้สองร้อยเท่า
นี่ซูมเข้าไปให้มันซัดแจ๋ว
วันนี้ของค่อยก็มาแล้ว
อะไร
ผู้ใหญ่ใจดีจากน้องแอน
ผู้ใหญ่ใจดีจากน้องเอ็น คืออะไร
น้องแอนสั่งอะไรมาเหรอผู้ใหญ่ใจดีน้องแอนน่ะ
อ่าผู้ใหญ่ใจดีน้องแอนส่งสั่งตู้มาบอกว่า
ตู้อะไร
แม่เสื้อผ้าต้องใส่ตู้เพราะมันเก่า
เป็นตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
หลังใหญ่ไหม
หลังไม่ใหญ่มันเป็นสามพันสอง
ประกอบหรือยัง
ยังไม่ได้ประกอบเลยรอมันมานั่นแหละ เพราะแม่ทำไม่เป็น
อืม
รอมันมาแล้วมันประกอบให้มันบอก
เอาเหรอ
เด็ดเอาเลยเหรอพี่เสือ
อืมมันกรอบไงไม่น่าวัวมันถึงชอบกินมันกรอบมากเลยอ่ะ
กรอบกรอบ
เออมันกรอบกรอบกรอบน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
น่ากิน
เออเป็นอะไรนักเรียน
นักเรียน
นักเรียนรอแม่ นักเรียนรอแม่
นักเรียนหน้าบูดไปถึงฝรั่งเศส ไม่ธรรมดานะจ๊ะไม่ธรรมดา
โอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้ออกออกไปลุงเสาโทรมาคุยในไลน์โอ้ย น้ำตาแทบไหลลุงเสาพูดคำนี้ ไอ้หลีแกก็ร้องไห้พี่ปิงก็ร้องไห้ลุงเสาก็ร้องไห้
อะ เอาเบิร์ดบอก
แกบอกว่าฝากความคิดถึงลุงพลด้วยนะเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเจอกันแกบอก
มันกรอบมากเลยคุณผู้ชมดูเวลาเราหักเนี่ยกรอบก๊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 อบเลย
ใช่ ได้เยอะหรือยัง
พอแล้ว
ไป ถ้าได้เยอะแล้วก็ไปเลย
สองแม่ลูกมันพอดีแล้ว
อ่ะไปสอง
อันนี้อันนี้ของแม่นะของลูก
กอง ใช่เอาไปย่าเป็นคนเกี่ยว
สองโกบเดี๋ยวจะหอบไป
ย่าไม่หอบนะ
โอเคนะคะทุกคน
ย่าต้องถือกล้อง
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้บอก
ของค่อยยังไม่จบนะของค่อยอ่ะ
มันจบปะ
ยาพอหรือยัง ของค่อยพอสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ฝากถือกล้องให้ค่อยด้วยค่อยยังไม่พอค่อยถ่ายยาวๆไปเลยเขาจะปล่อยพรีเมียร์
ของย่า พอ
เขาจะปล่อยพี่มี
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไว้ตรงไหนย่า
ไปไว้ในเลยในคอกในอันนี้มันเลยเนี่ย
ถ่ายยางปะ
อันนี้มันไม่กินแล้วเขียว
อ๋อมันเหี่ยวแล้วใช่ไหม
มันแก่มันเป็นหญ้าแก่
อ๋อมันเป็นหญ้าแก่มันไม่กินแล้ว หิวละสิ
นี่นี่นี่มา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 
ไหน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 ปุ๊ เขายื่นจมูกมาอย่างไวเลยเมื่อกี้เขาหิว
ใช่เขาหิว
มันเป็นหญ้าอ่อน
เป็นหญ้าอ่อนที่กรอบ
อ่ะอ่ะอ่ะเต็มที่เต็มที่เลยสองแม่ลูกนี่นี่ นี่ว้าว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 
ดูนะนี่เราดูแบบดูแลอย่างดีเลยนี่
อืม
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้พิเศษอามาของเกี่ยวหญ้าอันนั้นใส่ขี้แกบ
นี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวค่อยไปซื้อใช่แยกไว้
เดี๋ยวแยกไว้ โอ้ยยุงกัดคุณผู้ชม
เวลาเราไปซื้อแกบแล้วเราก็เอาไป
อืม โอ้ยยุงกัดตูดด้วยเมื่อกี้
อืม อันนี้อันนี้สำหรับเกี่ยวหญ้า ดู
สรุปก็ก็อะไรเหรอวะ
โอ้ มันกรอบมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันหวานกรอบกรุบกรับกรุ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 บ
อืม
อย่างที่นี้เดี๋ยวจะน้ำมันมาละ มันซื้อมาไว้เป็นกระติก
ไหน
ขวดก็มี เออเดี๋ยวเอากระแชกเอาไฟนั้น
อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย
ขึ้นเลยทีเดียว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยแต่มันมียุงนี่แหละขนาดเรายังกัดเลยเนาะ